กล้าไม่ยอมกลับบ้านวะ อย่างนี้ก็โดนนี่ เรียบร้อย ยิงป้อม skill อะ ทะลุไปแล้ว ยิงต่อ อย่างนี้มีหน้าแตกก่อนนะ เรียบร้อย ไอ้ซาต้ามา นี่โดนหอกไปดิ สวัสดีครับผมอยู่กับผม GOT ZAKO ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ROV นะครับ วันนี้เราจะมาลง rank ยี่สิบเอ็ด ดาว rank con เราจะมาเล่นเอลสุนะครับ จะเล่น carry เออ จะมาดูว่าเราจะมาเล่นเอ็นฟาร์มเดินเกมกันยังไง ไปดูกันเลย โหลดนานเหลือเกิน <laughs> จับคู่นานจังแล้วมาแล้ว จับคู่แล้วกดเตรียมพร้อมเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้เล่น carry ไหมเล่น carry เราจะกดเอลสุมาแล้วอีได้เล่น
คุณเป็นฝ่ายแบน
carry ไป ขอเอลสุนะไอ้แบนไปแบนฉันต้องการ เลือกเอลสุ ไอ้สัตว์ แบนมันเฮียอะไรเนี่ย
นะ เหมือนมึงเหวออะ
จะเล่นอะไรดีวะเนี่ยมึงก็รีบแบนเกิน เอาละครับผมได้เวลาเลือกตัวแล้ว กดเลย ไปเราก็ไปดูในเกมกันเลยครับพี่น้อง แล้วเราก็เข้ามาอยู่กันในเกมนะตอนนี้กำลังโหลดอยู่นะพี่น้องนะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เอาละครับผมเข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ROV นะตอนแรกจะเล่นเอลสุนะแต่ว่าโดนแบนไม่ใช่ทีมใครแบนนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ทีมตัวเองนี่แหละแบน แม่ย่อย ก็เลยหยิบสลิมมาเฮ้ยสลิมสลิมเราจะเก่ง late game เพราะฉะนั้นต้นเกมฟาร์มไปก่อน ฟาร์มไป ไปคลิปไป ไป อ่ะเซริก้ามอยู่นี่นี่เอง มีหน้าเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นไอสัตว์ใจเย็น ใจเย็นเย็นเด้อ ลาดนก เอาไม่โดน โดนคนเว้ย
ไม่อยากจะเชื่อ
เดี๋ยวเรา จะลาดนกแบบดิจิตอล ไปเลยครับหอก ไปอย่างนี้เป็นไงล่ะลาดนกได้ ดูถูกสลิมของพี่ซะแล้วนะ <laughs> สลิมเรายังโง่ๆอยู่นะตอนนี้ปาเช็คพุ่มไป ไปไป เพื่อนเรามาเติมแล้วกะลี เราต้องทำตัวให้น่ากิน นี่เอาหอกไปกิน นี่นี่จะมาจับอันนี้ยากหน่อยนะมีหน้าเปิดอันติกดยิงยักหน้าโอ้ flicker เรียบร้อย first blood ไม่ใช่ เพื่อน first blood ไปตั้งนานแล้ว
สุดยอด
ไล่ครับผมไล่ห้าสาตายังไม่ซีโอ้ยทำไมกูเจ็บกว่าวะ ตีมังกรเลย เซริก้านี่เนี่ยปายัดกระบุ้งซีเนียลโดดไปแล้วเอ้ยยิงยิงไปเอาปั๊ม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 ไอสัตว์ทำไมจะตายเองอะนี่ โอ้จบแล้ว เดี๋ยว late game เจอกันไอซาต้ามันจะมาเอาผม
お前はもう死んでいる。何？
ไปแล้ว เอาเครื่องตกอย่างนี้ก็สวยนี่ฮะ จัดการมาหน่อยเพื่อน เออโดดเรียบร้อย โอ้ นี่เราต้องดู minimap ตลอดเวลา เพื่ออะไรเพื่อนๆมันจะได้หนีทันยังไงล่ะ เสียงกูเป็นอะไรเนี่ย ไอ้กาลีเปิด ulti ยิงเลย นี่กาลีด้วยไงเออจะเอาคืนแล้วนะ ได้เวลาลุย ปาหอกไม่โดน ไม่โดนใครเลย ดูท่าทางไม่มีอะไรทำแล้ว เอาว่าเลนบนยานเรา double kill ไปแล้วเลือดเหลือน้อยแล้ว ปาไปโดนนี่นี่ยิงไป
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
แตกไหม เอาแตกกาลียิงสวย เตรียมตัวรับหอกของพี่ได้เลย อ่าไม่โดน เออบอมยิงปฏิคิดวันเพื่อนเข้าไปแล้วเราแทงให้เพื่อนก็เป็นไงล่ะเป็น carry เราก็แทงได้ เออระวังให้ดีนะอ่ะถึงเวลาเราตีป้อมแล้วกด ulti ตีแม่งเลย ไอ้เซริก้าไม่ยอมกลับบ้านวะอย่างนี้ก็โดนนี่ เรียบร้อย ยิงป้อม skill อะ ทะลุไปแล้ว ยิงต่ออย่างนี้มีหน้าแตกก่อนนะเรียบร้อยไอ้ซาต้ามานี่โดนหอกไปดิ อ้าวจะตายเปล่าโดดเข้าวงซีเดียวนี่ไงนี่แน่เรียบร้อย ultimate มาแล้วว่ะสลิมมาแล้วไปเออหอก จี พี เอส โดนว่ะ double kill เราแบกได้เราแบกได้กด ulti ตีป้อมไปเลยฮะ โอ้ปาหอกไปโดนไหม มีหน้าเกี่ยว ไปเกี่ยวแทงเราถือว่าโชคดีไปซอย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  เคลียร์ creep เลนมังกรอ่า ขี่นกหาตังฟาร์มไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพอเรามีเงินนำเราก็บวกกับฝั่งตรงข้ามได้ เดี๋ยวมากังก้ามันอยู่คนเดียวนะ เดี๋ยวผมถ้ามันโดนหอกผมมันโดนนะ เออ มากังก้านี่มันจะจะเอาว่ะ เดี๋ยวจะโดนหอกผมเดี๋ยวผมผมเซตยอเลยนะ
เขาจ้องจะเล่นคุณ
นี่แน่เซตยอแล้ว นี่เรียบร้อย นี่บูเราก็ตีไปนะเจ็ดสิบบาทถือว่าได้เยอะนะ มาเวเลสมาดิ เมื่อกี้สลิมพูดว่าอะไร ข้าจะกุมชะตาด้วยตัวของข้าเอง คีปเลนมังกรบุกมาแล้ว เราตี มังกรไปครับช็อตนี้เอามังกรให้กับเพื่อนๆเออ อ่าเราตียุงหกสิบแปดบาท ราคาปูยังแพงกว่าอีกนะเนี่ยเมื่อกี้ ฝั่งโน้นเลนบนอยู่สามข้างล่างสอง แต่เรามีคนเดียว งั้นเราไม่อยู่แล้ว เราไปตีกลางดีกว่า สลับทำเวฟนะครับผม
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อ่า อย่างนี้เราไปเติมบน น่าจะสวย มาเลย เปิดอันตีเลยครับ อ้าว ตลาดวาย ไอ้ซิลิก้า นี่ปลาหอกไป โดนไปมั้ง อืม อ๋อ กาลียิงแตกไปแล้ว เอ้า ซาต้าทำอะไรวะน่ะ ขอซอยยึกหนึ่งดิ แท็ก เออ เรียบร้อย
เอช พี เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
รวยแล้วเว้ย อ๋อ เฮ้ย กาลีโดนเหรอ มาช่วยแล้วจ้า รอก่อน มาช่วยแล้วซีเนียล เอ้า ซีเนียลฟิกมาแล้ว นี่เนี่ย ขอแจ๊ะหนึ่ง อี ไม่โดน ไม่โดน ตายโดดเดี่ยว <laughs> ซาต้าอะไรวะ ปลาหอกเช็คพุ่มครับผม เอาโดนใครวะ โดนคีป เอ้ย มากังก้านี่เป็นอะไรกับกูนักหนาเนี่ย ตีป้อมก่อนครับผม ตอนนี้โดน โดนหอกเสร็จยองนะ แม็ก เรียบร้อย ขอบูก่อนนะจ๊ะ ผมว่าเราถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราน่าจะจบเกมได้นะฮะเนี่ย มังกรมาแล้ว เรียบร้อยป้อมแตก เราจบกลางได้เลยไหมเนี่ย เอ้า ตาตู นี่ฟิกเกอร์เข้าไปเลย เรียบร้อย จบ จบป้อมได้ไหม ไอ้ไม่ได้ ซิลิก้าเคลียร์คีป อืม เพื่อนบวกกันแล้ว มาแล้วจ้า มาช่วยแล้ว โอ้ ตลาดวายอีกแล้ว ฉันขอละกันนะเวลิส เรียบร้อย จบ โอ้ ผมมาไม่ทันอ่ะ เพื่อนโหดเกิน เรียบร้อย จบ และเป็นอีกครั้งที่พวกเรานั้นชนะ และ เอ็ม วี พี ก็คือ ใคร ใคร ยาน คนนี้นี่เอง โอ้ สกอร์ยาน สิบเอ็ด ตายสาม